สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับอาชีพการพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุนะคะ วันนี้ดิฉันก็อยู่กับอาจารย์ณัฐพงษ์เช่นเดิมนะคะที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยแห่งนี้นะคะ
ครับ การแพทย์แผนไทย
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของบรรจุภัณฑ์ค่ะอาจารย์ว่า
ครับ
หลังจากที่เราผลิตน้ำมันสัตตโอสถเป็นที่เรียบร้อยมาแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เวลาเราจะขายหรือเราจะจำหน่ายเนี่ยมันก็ต้องใส่ในบรรจุภัณฑ์ใช่ไหมคะอาจารย์
อาใช่ครับ
เรามีเทคนิคในการเลือกบรรจุภัณฑ์ยังไงคะ
อ่า บรรจุภัณฑ์ที่เราจะใช้บรรจุน้ำมันสัตตะโอสถที่เราทำนะครับก็คือจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะขวดแก้วครับ
อ๋อต้องเป็นขวดแก้วในลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราใส่ ใช่บรรจุไว้ครับ
ค่ะ ถ้าเราใส่พลาสติกขวดพลาสติกได้ไหมคะอาจารย์เหมือน
ถ้าเป็นขวดพลาสติกตัวน้ำมันสมุนไพรที่เรามีส่วนประกอบทั้งน้ำมันระกำหรือสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันจะสามารถไปกัดกร่อน
ค่ะ
ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกอะครับพวกสารโพลิเมอร์พวกสารเคมีที่มันกัดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายต่อการใช้ก
อ๋อ็
ถ้าลักษณะที่ใช้ ง่ายๆก็อาจจะเป็นพวกลูกกลิ้งแบบนี้หรือว่าเป็นขวดสเปรย์
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกกลิ้งนะก็จะสามารถที่จะแบบเรากลิ้งแบบนี้ตามจุดที่เราปวดเมื่อยใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ใช้สะดวกในการใช้ ใช่ครับแล้วก็พกพาได้สะดวก
อ๋อแล้วก็นวดนวดอย่างนี้ก็ได้นะคะปกติบรรจุภัณฑ์พวกนี้ค่ะเราหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ครับ บรรจุภัณฑ์พวกนี้นะครับจะมีร้านที่ขายเฉพาะพวกบรรจุภัณฑ์เขาจะมี
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ที่มีรูปร่าง แตกต่างกันไปอะครับมีหลายรูปแบบก็แล้วแต่เราชอบความชอบของแต่ละใช่ครับ
ค่ะ แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ซึ่งอาจารย์ขาปรึกษานิดนึงค่ะ
ครับ
ในส่วนของบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับราคาที่เราจะจำหน่ายไหมคะ
ก็คือแน่นอนครับต้องมีส่วนของราคาอยู่แล้วเพราะว่าภาพลักษณ์ที่คนที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเห็นใช่ไหมครับ ยิ่งมีภาพลักษณ์ที่สวยงามเหมาะแก่การใช้ราคาก็ต้องดีกว่าที่แบบว่าพกพาไม่สะดวกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็จะทำให้มีราคาเพิ่มขึ้น อยู่แล้ว
อืมทั้งๆที่ข้างในก็เหมือนกันเราอาจจะผลิตเหมือนกันแต่ว่าถ้าอยู่ในหลอดแก้วขวดแก้วที่สวยงามพกพาสะดวก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะหรือว่ารูปลักษณ์ที่แปลกตาก็จะทำให้เพิ่มมูลค่าของสินค้าใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็อยู่ที่ฉลากในการติด
อ๋อเรื่องของฉลากก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ของฉลากก็เป็นส่วนที่ทำให้เพิ่มมูลค่าได้
ค่ะแต่อันนี้เรายังไม่มีฉลากใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้คุณผู้ชมคะนี่คือสูตรใหม่เลยนะคะ
ใช่ครับยัง เรา
ค่ะ
ทำขึ้นมาใหม่ครับสูตรนี้
ค่ะ ที่ทางวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยคิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านเรียนสูตรนี้แล้วนะคะเชื่อเลยค่ะว่าท่านไม่มีที่ไหนซ้ำอย่างแน่นอนนะคะในการที่จะคิดผลิตภัณฑ์น้ำมันสัตตโอสถขึ้นมานะคะทีนี้อยากจะถามอาจารย์ค่ะว่าอายุในการเก็บรักษาเนี่ยค่ะมีอายุยาวนานแค่ไหนคะ
ใช่ครับ ครับ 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 การเก็บรักษาน้ำมันที่เราทำตรงนี้นะครับก็อยู่6เดือนถึง1ปีครับ
อื
เพราะว่า
ม
เราใช้สกัดด้วยสมุนไพรสด
ค่ะ
เราจะไม่สามารถเก็บได้นานหลายๆปี
อ๋อ
เพราะด้วยอายุ การที่เราสกัดออกมาเนี่ยเป็นน้ำมันที่เป็นน้ำมันพืชใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของการตกตะกอนการเป็นไข หรือกลิ่นเนี่ยถ้าไว้นานๆมันก็ไม่ดีอยู่แล้วครับ
มันแล้วเราสังเกตยังไงคะว่ามันไม่ควรนำมาใช้แล้ว
สีครับสีจะเปลี่ยนสีจะเปลี่ยนก่อนเลยก็คือสีอาจจะเข้มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อสีอาจจะเข้มขึ้น
อาจจะเข้มขึ้นใช่ครับแล้วก็กลิ่นก็อาจจะกลิ่นไม่เหมือนเดิมถ้าบางคนใช้แล้วมีอาการผื่นแดงแพ้อะไรเงี้ยครับก็ให้หยุดเพราะว่าอาจจะมีอาการของการแพ้สมุนไพรบางตัว
ค่ะ ในส่วนที่เราจะจำหน่ายเนี่ยขวดเนี้ย เราจะต้องจำหน่ายราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่อะคะอาจารย์
ขวดนี้จะอยู่ประมาณ35บาท
นอกเหนือจากแบบใช้นวดคลายปวดแล้วเนี่ยยังใช้ดมแก้วิงเวียนได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับก็จะมีกลิ่นหอมอยู่สามารถใช้ดมได้แต่ไม่แนะนำทาที่ผิวหนังบางถ้าทาผิวที่บางหรือว่าทาในปริมาณที่มากเกินไปอะครับจะทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไหม้ได้เพราะว่าความร้อนมันอาจจะร้อนมากเกินไป
อื ม ค่ะวันนี้เราก็ได้มาคุยกันเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะที่เหมาะสมนะคะกับน้ำมันสัตตโอสถนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็อยากจะเน้นย้ำนะคะกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะผ่านการเรียนรู้แบบเปิดด้วยสื่อมุกเพื่ออาชีพดีๆสำหรับผู้สูงอายุนะคะว่าความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะจะสามารถทำให้เรานะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ